อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามีนัดเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคาบคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ โดยคุณครูผู้สอนคนเดิมนะคะ คุณครู Suwaiyah saro นะคะ อ่า โดยในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนก็คือจะเป็นเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ อ่า เป็นคาบที่หนึ่งนะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละได้นะคะ อ่า โดยก่อนหน้านี้คาบที่ผ่านมานะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการบวก การลบ การคูณ การหาร เศษส่วน และจำนวนคละนะคะ แต่พอในคาบนี้ก็คือจะเอาทั้งหมดนี้มาเป็นการบวกลบคูณหารระคนนะคะ ก็คือจะยิ่งยากกว่าเดิมหรือไม่ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะมาเรียนเนื้อหาการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ อ่า เดี๋ยวครูมีข้อตกลงจะให้เราทราบนิดนึงนะคะว่าข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับของการหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่า ก็คือถ้าเป็นระคนเมื่อไหร่นะคะ ก็คือจะมีลำดับขั้นการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนนั่นเอง อ่า โดยขั้นที่หนึ่งให้เราคำนวณในวงเล็บก่อน ถ้ามีวงเล็บนะคะ ต่อไปขั้นที่สองให้เราคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ต่อไปขั้นที่สามให้เราทำการบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าวิธีการนี้เป็นยังไง อ่า จากข้อตกลงเมื่อกี้นะคะ ว่าข้อตกลงสามขั้นที่ครูให้เราทราบเมื่อกี้ เราจะนำมาใช้พิจารณาโจทย์ยังไงเอ่ยนั้น อ่า มาดูตัวอย่างแรกกันเลย จากวงเล็บเปิดเศษหนึ่งส่วนเจ็ดบวกกับเศษห้าส่วนแปดวงเล็บปิดหารด้วยเศษห้าส่วนเก้า เอ๊ะ เราจะทำอะไรก่อนดีนะคะ อ่า ก็คือลำดับที่หนึ่ง ถ้าโจทย์มีวงเล็บให้เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนเป็นลำดับขั้นที่หนึ่ง และตามด้วยลำดับขั้นที่สองก็จะเป็นการหาร อ่า คำตอบก็จะได้ตามนี้ ต่อไปจากตัวอย่างนี้ เศษสี่ส่วนห้าบวกกับเศษหกส่วนเจ็ดคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เอ๊ะ เราจะทำบวกหรือว่าคูณก่อนดีคะ อ่า อย่างที่ครูได้ให้เราทราบเกี่ยวกับข้อตกลงเมื่อกี้ว่า ถ้า อ่า มีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน แต่ตัวอย่างนี้ไม่มีวงเล็บก็ต้องดูขั้นที่สอง ขั้นที่สองให้เราทำอะไรก่อนคะ ให้หาคูณหรือหารก่อน จากซ้ายไปขวา อ่า แล้วก็ค่อยตามด้วยบวกกับลบจากซ้ายไปขวา แสดงว่าตัวอย่างนี้เราต้องหาการคูณก่อนนะคะ เป็นลำดับขั้นที่หนึ่งนั่นเอง อ่า โอเคไหมคะ เพราะโจทย์ข้อนี้มันไม่มีวงเล็บ ดังนั้นเราก็ต้องบวกลบคูณหาร ทีนี้บวกลบคูณหารเราจะหาอะไรก่อนนั้น ก็คือให้เราหาคูณกับหารก่อน โดยเริ่มจากซ้ายไปขวา แล้วก็ค่อยตามด้วยบวกหรือลบจากซ้ายไปขวา อ่า ดังนั้นตัวอย่างนี้ให้หาคูณก่อนเป็นขั้นที่หนึ่ง ตามด้วยบวกเป็นขั้นที่สอง อ่า พอจะเข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวครูจะให้เราดูโจทย์ตัวอย่าง อ่า เดี๋ยวมาหาคำตอบพร้อมๆกันกับครูนะคะ อ่า ข้อหนึ่ง พิจารณาการหาผลลัพธ์ของ หนึ่ง เศษสามส่วนยี่สิบสอง อ่า ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นจำนวนคละนะคะ อ่า หารด้วย หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสามสิบสาม ลบด้วย แปด เศษแปดส่วนสิบเอ็ด แล้วก็คูณด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ อ่า เครื่องหมายก็คือจะมีอะไรคะ มีหาร มีลบ มีคูณ อ่า มีหาร มีลบ มีคูณ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวครูทบทวนใหม่นะคะว่า เวลาเจอโจทย์ เราจะพิจารณาหาคำตอบอันไหนก่อนนะคะ ก็คือเป็นลำดับขั้นที่หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อย่างที่ทราบเมื่อกี้ข้อตกลงที่ครูได้ได้บอกไปแล้วนะคะว่า ขั้นที่หนึ่ง อ่า ให้เราทำในวงเล็บก่อน แต่ข้อนี้มีวงเล็บไหมคะ ไม่มีวงเล็บ อ่า ดังนั้นถ้าไม่มีวงเล็บ ให้เราเริ่มทำจากอันไหนก่อนเป็นลำดับขั้นที่สอง ก็คือให้หาคูณหรือหาร จากซ้ายไปขวา อ่า ถ้าคูณหารไม่มี ก็คือบวกลบ อ่ะ ก็คือถ้าคูณหารเสร็จแล้ว ถ้าคูณหารเสร็จแล้วค่อยตามด้วยบวกหรือลบ อ่า ดังนั้นข้อนี้มีหาร มีลบ มีคูณ ทีนี้วิธีพิจารณาลำดับขั้นในการคำนวณ เราต้องทำอันไหนก่อนคะ เป็นขั้นแรก ขั้นแรกก็จะเป็นหารอ่ะมันมีหารกับคูณใช่ไหมคะ แล้วครูบอกแล้วว่าให้เราเริ่มจากซ้ายไปขวาก็คือหารกับคูณเหมือนกัน ทีนี้เวลาทำให้เราเริ่มจากซ้ายไปขวาโดยหารอยู่ทางซ้ายนะคะ ดังนั้นหารจะเป็นลำดับขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยคูณเป็นลำดับขั้นที่สองอ่าแล้วก็ตามด้วยลบเป็นลำดับขั้นที่สามนั่นเองอ่าพอจะได้ไหมคะ เกี่ยวกับลำดับขั้นในการคำนวณอ่าดูอีกครั้งหนึ่ง ก็คือโจทย์ข้อนี้ไม่มีวงเล็บอ่าถ้าไม่มีวงเล็บเราก็ดูจากคูณกับหาร คูณกับหารให้เริ่มจากซ้ายไปขวา โดยหารอยู่ทางซ้ายก็จะเป็นขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยคูณอ่าแล้วก็สุดท้ายตามด้วยเครื่องหมายลบนั่นเอง จากลำดับขั้นการคำนวณเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบเลยนะคะว่าคำตอบที่ได้จะเป็นยังไง ขั้นที่หนึ่ง จากเมื่อกี้นะคะให้หาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามอ่าทีนี้จากจำนวนสองจำนวนนี้เป็นจำนวนคละทั้งคู่นะคะ เราต้องมีการเปลี่ยนจำนวนคละนะคะให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน โดยการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินทำยังไงแล้วนะทำยังไงคะอ่าก็คือทำยังไงเอ่ยอ่าตัวแรกเลยก็คืออ่าดูตัวหน้า ให้เอาหนึ่งไปคูณกับยี่สิบสอง หนึ่งคูณกับยี่สิบสองคูณเสร็จแล้วค่อยไปบวกกับตัวเศษ ก็คือเอาจำนวนนับไปคูณกับตัวส่วน คูณกันเสร็จแล้วไปบวกกับตัวเศษอ่าดังนั้นจะได้ว่าหนึ่งคูณยี่สิบสองได้ยี่สิบสองคูณเสร็จแล้วไปบวกกับข้างบนตัวเศษอ่ายี่สิบสองบวกกับสามเป็นยี่สิบห้านั่นเอง ส่วนตัวส่วนข้างล่างก็คือเหมือนเดิมนะคะอ่าต่อไปหารด้วย หารด้วยหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามอ่าเหมือนเดิมค่ะ เอาหนึ่งไปคูณสามสิบสามได้สามสิบสามแล้วก็ไปบวกกับเจ็ดข้างบน ได้เป็นสี่สิบนั่นเองอ่าเศษสี่สิบส่วนสามสิบสามต่อไปอยู่ในรูปของการหารเศษส่วนใช่ไหมคะอ่าเวลาหารเศษส่วน ซึ่งก่อนหน้านี้คาบที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วนะคะ ครูได้ทบทวนให้กับพวกเราไปแล้วอ่าเวลาหารก็คือทำยังไงคะ ก็คือตัวตั้งข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งข้างหน้า ส่วนเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณอ่าพอเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณเสร็จแล้ว ตัวข้างหลัง เศษ สี่สิบ ส่วน สามสิบสาม ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะคะ ก็คือกลับเศษเป็นส่วนนั่นเอง ก็จะได้ว่าจากเศษ สี่สิบ ส่วน สามสิบสาม ให้กลับเศษก็เศษก็จะมาอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ สามสิบสาม ส่วน สี่สิบ อ่า ทีนี้กลายเป็นยังไงต่อ กลายเป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนต่อนะคะ ซึ่งการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน อ่า ก่อนหน้านี้ได้เรียนแล้ว ได้ทบทวนแล้วนะคะ ก็คือให้เราเอาเศษตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน หรือจำง่ายๆเลย บนคูณบน ส่วนด้วยล่างคูณล่างนั่นเอง อ่า คูณ บนคูณบน ล่างคูณล่าง อ่า ทีนี้ถ้าเราจะหา อ่า ถ้าเราจะหาคำตอบด้วยการคูณเลย ตัวเลขมันจะเยอะใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นก็จะกลายเป็นเศษส่วนที่มีค่ามาก ทีนี้ครูจะทำให้มันเหลือน้อยโดยใช้วิธีการตัด การตัดในที่นี้ก็คือให้เราดูว่าเราจะตัดตัวอะไรกับตัวอะไรนะคะ ตัวเศษกับตัวส่วนนะ เวลาตัดต้องตัดเป็นคู่บนกับล่างนะคะ บนกับล่างนะคะ อ่า ทีนี้ครูจะตัด ยี่สิบห้า กับ สี่สิบ โดยใช้อะไรคะ โดยใช้แม่อะไรที่นำมาหารลงตัว ถ้าดูแล้ว ยี่สิบห้า กับ สี่สิบ ตัวอะไรคะที่นำมาหารแล้วลงตัวบ้าง ก็คือเอาแม่ห้านั่นเอง เพราะ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ สรุปแล้วแม่ห้าหารลงตัวนะคะ ดังนั้นครูก็จะตัดว่า อ่า ก็คือ ยี่สิบห้า หาร ห้า มันต้องได้ ห้า สี่สิบ หาร ห้า มันต้องได้ แปด เราคิดง่ายๆว่าแม่ห้าที่เราจะตัดเมื่อกี้ ห้า คูณอะไรนะ ได้ ยี่สิบห้า ห้า คูณกับ ห้า ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ห้า คูณกับอะไรได้ แปดสิบ อ่า อ่า ห้า คูณกับอะไรได้ แปดสิบ ก็คือ ห้า คูณกับ แปด นั่นเอง อ่า โอเค ต่อไป สามสิบสาม กับ ยี่สิบสอง ตัดได้ไหมเอ่ย อ่า ตัดได้นะคะ โดยใช้แม่ สิบเอ็ด ในการตัดนั่นเอง ก็คือ สิบเอ็ด คูณอะไรได้ สามสิบสาม ก็คือ สาม สิบเอ็ด คูณอะไรได้ ยี่สิบสอง คือ ยี่สิบสอง อ่า ตัดกันแล้ว ตัวเลขเหลือน้อยลงไหมคะ อ่า เหลือน้อยลง ดังนั้นจะทำให้ง่ายในการคูณนะคะ อ่า ทีนี้ก็หาคำตอบโดยการเอาตัวที่เราตัดแล้วเหลือ ห้า คูณกับ สาม ได้ สิบห้า ส่วนข้างล่าง สอง คูณกับ แปด ได้ สิบหก นั่นเอง อ่า คำตอบได้แล้วนะคะ คือเศษ สิบห้า ส่วน สิบหก อ่าต่อไปขั้นที่สองนะคะ ให้หาผลลัพธ์ของเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ โดยเศษส่วนในที่นี้นะคะก็คือเป็นการคูณ ดังนั้นเวลาคูณก็คือเอาบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลย ก็คือตัวเศษคูณตัวเศษ ส่วนด้วยตัวส่วนคูณตัวส่วน จำง่ายๆก็คือบนคูณบน ล่างคูณล่างนั่นเอง อ่าทีนี้ครูจะเอาอะไรตัดกับอะไรดีคะอ่าครูจะเอาแปดตัดกับสิบเอ็ดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ เพราะตัวที่นำมาหารลงตัวมันไม่มีนะคะ ดังนั้นครูจะตัดแปดกับยี่สิบสี่โดยใช้แม่แม่แปดนะคะ เพราะแปดคูณหนึ่งได้แปด แปดคูณกับอะไรนะได้ยี่สิบสี่ก็คือแปดคูณกับสามนั่นเอง ต่อไปสิบเอ็ดกับสิบเอ็ดตัวนี้ตัดกันได้เลย เพราะเหมือนกัน เวลาเราเจอตัวที่เหมือนกันนะคะ ตัดไปได้เลยค่ะ ตัดแล้วมันจะเหลือเท่ากับหนึ่งนั่นเอง อ่า โอเค สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด อ่า ข้างล่างก็สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด นั่นเอง อ่า ทีนี้จับตัวที่เหลือจากการที่เราตัดนะคะ มาคูณกัน หนึ่ง ข้างบน หนึ่งคูณหนึ่ง ข้างล่าง หนึ่งคูณสาม อ่า ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนั่นอ่า ต่อไปลำดับขั้นที่สามกันต่อนะคะ สุดท้ายเราก็มาหาผลลัพธ์ของเศษสิบห้าส่วนสิบหกลบกับเศษหนึ่งส่วนสาม อ่า อันนี้จะเป็นการลบเศษส่วนนะคะ อ่า อย่างที่ได้ทบทวนไปแล้วก็คือการลบเศษส่วนทำยังไงนะ ทำยังไงคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันแบบนี้เราจะลบเลยได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่าเท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะลบได้ อ่า ทีนี้ทำส่วนให้เท่ากัน อ่า ก็คือเราต้องไปหาครนของตัวส่วน ซึ่งครนของตัวส่วนพบว่าอะไรคะ ของสิบสามกับสิบหกคือ สี่สิบแปด นั่นเอง อ่า อันนี้เราไปหาเองนะคะ เพราะถือว่าได้เรียนมาแล้วเนาะ การหาครนทำยังไงแล้วคะ อ่า ครนทำยังไงแล้วคะ อ่า ฝึกให้ทบทวนด้วยนะคะ อ่า ดังนั้นครนของสามและสิบหกคือสี่สิบแปด ทีนี้เราก็จัดการคูณ อ่า เศษสิบห้าส่วนสิบหก โดยสิบหกต้องเอาไปคูณกับสาม อ่า และเวลาคูณต้องคูณทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วนข้างล่างด้วย อ่า ต่อไปลบ ลบกับเศษหนึ่งส่วนสาม ส่วนสามของเราก็ต้องเอาไปคูณกับสิบหก ทั้ง บนและล่างนั่นเองอ่าต่อไปก็จับมาคูณกัน ตัวนี้ได้ สี่สิบห้า ส่วน สี่สิบแปดอ่าลบกับเศษ สิบหก ส่วน สี่สิบแปดอ่าส่วนเหมือนกันแล้วก็จับมาลบกันได้เลย สี่สิบห้า ลบ สิบหกอ่าได้เหลือ ยี่สิบเก้า นะคะ ส่วนตัวส่วนข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่า สี่สิบแปด ลบ สี่สิบแปด แล้วบางคนไปเขียนศูนย์แบบนี้ไม่ได้นะคะ อ่าดังนั้นคำตอบได้เศษ สี่สิบเก้า ส่วน สี่สิบแปด นะคะ อ่าเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน สี่สิบแปด นะคะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อที่สองกันต่อนะคะอ่าอันนี้ให้หาผลลัพธ์ของเศษหนึ่งอ่าไม่ใช่เศษนะคะหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารด้วยวงเล็บเปิดหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามลบ กับเศษแปดส่วนสิบเอ็ดอ่าวงเล็บปิดแล้วก็คูณด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะคะอ่าทีนี้มาดูวิธีพิจารณาว่าลำดับขั้นในการคำนวณเราจะคำนวณตรงไหนก่อนนะคะอ่าลำดับขั้นแรก บอกไว้แล้วว่าถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนเป็นลำดับขั้นที่หนึ่งนั่นเอง ต่อไปมีหารกับคูณอ่าถ้าเป็นหารกับคูณ ให้เราเริ่มจากซ้ายไปขวาได้เลย ก็คือดังนั้นหารจะเป็นลำดับขั้นที่สองและคูณเป็นลำดับขั้นที่สามนั่นเองอ่าโอเค พอจะได้ไหมคะนักเรียน ได้ อ่าต่อไปมาหาคำตอบในขั้นที่หนึ่งกัน จะได้ดังนี้นะคะโจตัวหน้าเป็นจำนวนคละเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนได้เท่าไหร่คะ เศษสี่สิบส่วนสามสิบสามอ่าก็คือเอาหนึ่งไปคูณกับสามสิบสามแล้วก็ไปบวกกับเจ็ดได้สี่สิบนะคะส่วนเหมือนเดิมต่อไปลบด้วยเศษแปดส่วนสิบเอ็ด ส่วนไม่เหมือนกันทำให้เหมือนกันก่อนโดยการหาคอโรโนหรือว่าสลับกันคูณก็ได้ค่ะนักเรียนเอาง่ายๆเลยก็คือเอาสามสิบสามไปคูณสิบเอ็ด ฝั่งนี้ก็เอาสิบเอ็ดไปคูณสามสิบสามก็ก็ได้อ่าดังนั้นทีนี้เราดูว่าตรงนี้จากตัวอย่างนี้ ตัวหน้าเศษสี่สิบส่วนสามสิบสามลบกับเศษแปดส่วนสิบเอ็ดก็คือถ้าเราดูตัวที่น้อยกว่าส่วนสิบเอ็ดใช่ไหมคะก็คือคูณอะไร แล้วทำให้เท่ากับสามสิบสามบ้างมีไหมเอ่ย อ่าซึ่งพบว่ามีนะคะก็คือเอาไปคูณกับสามนั่นเองดังนั้นตัวหน้าเศษสี่สิบส่วนสามสิบสามเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคูณกับอะไรแล้วนะคะ ก็คือเหมือนเดิม หรือว่าคูณกับหนึ่งนั่นเอง เพราะอะไรที่คูณกับหนึ่งแล้วเท่าเดิม ดังนั้นตัวหน้านี้เศษสี่สิบส่วนสามสิบสามก็คืออยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรนะคะอ่าเราเพียงแต่ว่าทำเศษแปดส่วนสิบเอ็ดให้เท่ากับส่วนสามสิบสามโดยเอาไปคูณกับสามครั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างอ่าทีนี้จะมาคูณกันอ่าลบแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ส่วนสามสิบสามอ่าเห็นไหมคะว่าส่วนเท่ากันแล้วอ่าดังนั้นมาลบกันได้เลยก็คือเหลือเศษสิบหก อ่าต่อไปมาหาคำตอบในขั้นที่สองกันนะคะ ก็คือของอะไรคะหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารด้วยเศษสิบหกส่วนสามสิบสามอ่าเหมือนเดิมเลย ถ้าเจอตัวเลขที่เป็นจำนวนคละเมื่อไหร่ให้เราเปลี่ยน หรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินทันทีนะคะ เพื่อที่จะได้บวกลบคูณหารเศษส่วนนะคะอ่าจากหนึ่งเศษอ่าจากหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองก็คือจะได้ว่าหนึ่งไปคูณกับยี่สิบสองแล้วก็บวกกับสามได้ยี่สิบห้าส่วนเหมือนเดิมคือยี่สิบสองหารด้วยเศษสิบหกส่วนสามสิบสามอ่าทีนี้อยู่ในรูปของการหารเศษส่วนอ่าทำยังไงคะหารเศษส่วน ตัวหน้าเหมือนเดิมเศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองทีนี้จากเครื่องหมายหารให้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรคะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็ตัวข้างหลังให้กลับเศษเป็นส่วน ก็จะได้เป็นเศษสามสิบสามส่วนสิบหกนั่นเองอ่าต่อไปพอได้เสร็จแล้วก็อยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนกันต่อ ก็เอาบนคูณบน ส่วนด้วยล่างคูณล่างอ่าทีนี้ก็หาคำตอบได้เลยอ่าทีนี้ครูจะใช้วิธีการตัดได้ไหมเอ่ยข้อนี้อ่าได้นะคะ เพราะว่าสามสิบสามตัดกับยี่สิบสองได้โดยใช้แม่สิบเอ็ดนั่นเอง เพราะแม่สิบเอ็ดคูณอะไรได้สามสิบสามนะ คูณกับสามต่อไปแม่สิบเอ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบสองนะอ่าคูณกับสองนั่นเองอ่าทีนี้ต่อไปถ้าครูจะตัดยี่สิบห้ากับสิบหกต่อละคะ โดยมีแม่อะไรบ้างที่ตัดได้ ก็คือสูตรคูณแม่อะไรที่นำมาหาแล้วลงตัวบ้าง มีไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า มีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตัดนะคะ ตัดไม่ได้นะ อ่า สุดท้ายแล้วตัดไม่ได้ ถ้าตัดไม่ได้ปุ๊บ เราก็เอาตัวที่เหลือมาคูณกันเลยนะคะ ก็คือเอายี่สิบห้ามาคูณกับสามได้เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วยข้างล่าง ตัดแล้วเหลือสองเมื่อกี้คูณกับสิบหกได้สามสิบสองนั่นเอง อ่า ต่อไปลำดับขั้นสุดท้ายคือขั้นที่สาม ให้หาผลลัพธ์ของ เศษ เจ็ดสิบห้า ส่วน สามสิบสอง คูณด้วยเศษ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ อ่า อันนี้ก็คือจะอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน ง่ายๆเลย ก็คือหลักยังไงคะ ตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน จำง่ายๆอีก ก็คือบนคูณบนและล่างคูณล่างนั่นเอง อ่ะ จับมาคูณกันเลย อ่ะ ทีนี้ดู ครูจะตัด เจ็ดสิบห้า กับตัวไหนคะ เวลาตัดเราต้องตัดตัวบนกับตัวล่างนะคะ คือตัวเศษคู่กับตัวส่วนนะ ก็คือตัดเป็นคู่บนกับล่าง บนกับล่างนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูจะตัด เจ็ดสิบห้า กับตัวไหนได้คะ ก็คือตัดกับ ยี่สิบสี่ โดยใช้แม่อะไรเอ่ย ก็คือแม่อะไรคะ อ่า ไหนลองคิดซิว่าครูใช้แม่อะไรในการตัด ก็คือแม่ห้า ห้า แม่ห้าไม่ได้ แม่อะไรคะ แม่ แม่สามนั่นเอง ก็คือ สามคูณยี่สิบห้า ได้เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะ ต่อไป สามคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ก็คือ แปด หรือว่าถ้า ก็คือเราคิดง่ายๆ ก็คือเราเอา เจ็ดสิบห้า ไปหาร สาม แล้วมันลงตัว ยี่สิบสี่ ไปหาร สาม แล้วมันลงตัว สรุปก็คือตัดได้นั่นเอง ก็คือพบว่า สามคูณยี่สิบห้า ได้ เจ็ดสิบห้า สามคูณแปด ได้ ยี่สิบสี่ อ่า ตัดได้นะคะ ต่อไป สิบเอ็ด อ่า ทีนี้ถ้าเราตัดเสร็จแล้วเราก็ดูต่อว่า เอ๊ะ มีตัวไหนตัวไหนอีกบ้างนะที่ตัดได้อีก ยี่สิบห้า กับข้างล่าง สามสิบสอง กับ แปด ตัดไม่ได้ สิบเอ็ด กับ สามสิบสอง ก็ตัดไม่ได้ สิบเอ็ด กับ แปด ก็ตัดไม่ได้แล้ว สรุปแล้วไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าไม่มีแล้วก็จับมาคูณกันต่อได้เลย ยี่สิบห้า คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า และข้างล่างก็คือส่วน สามสิบสอง คูณกับ แปด ได้ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง อ่า ทีนี้ เศษส่วนที่เราที่เราได้นะคะ ถ้ามันเป็นอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลย ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ นอกจากว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะ โดยการเอาจำนวนนับมาหาร หารแล้วต้องลงตัวนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง หรือไม่ก็จะทำเป็นจำนวนคละก็ได้ในกรณีที่เป็นเศษเกินนะคะอ่าทีนี้พบว่าตัวนี้โอเคได้คำตอบแล้วนะคะ คือก็คือเนื่องจากว่าเป็นเศษเกิน เราก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้อีก โดยการเอาไปหารกัน เพราะว่าคำตอบที่ได้คือหนึ่งแล้วก็เหลือเศษอีกสิบเก้าแล้วก็ตัวส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมนะคะ อ่าโอเค ได้คำตอบแล้วสุดท้ายคือหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสองร้อยห้าสิบหกนั่นเอง อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแต่ละข้อกว่าจะได้คำตอบยาวมาก ดังนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจ ตั้งใจเรียนนะคะอ่าอาจจะยากหน่อยแต่ก็ไม่เกินความสามารถนะคะ ถ้าเรามีความพยายามมากพอนะคะ อ่าจากที่ได้เรียนมานะคะเป็นยังไงบ้างอ่ามาหาข้อสรุปกันดีกว่านิดนึงนะคะ ก่อนที่จะจบคาบในคาบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสรุปเกี่ยวกับเวลาเราจะหาผลการบวกลบคูณหารระคนนะคะ ก็คือเป็นการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนนั่นเอง มีข้อตกลงว่ายังไงบ้างอ่าขั้นที่หนึ่งให้เราคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ ถ้ามีวงเล็บ แต่ถ้าไม่มีก็มาพิจารณาต่อไปว่าอ่าในโจทย์มีบวกลบคูณหาร โดยขั้นที่สองให้เราทำการคูณหรือหารก่อน ถ้ามีคูณกับหารก็คือให้เริ่มคำนวณ เริ่มจากซ้ายไปขวานะคะจากซ้ายไปขวา ต่อไปคูณหารเสร็จแล้วก็ตามด้วยขั้นที่สามก็คือเป็นการบวกหรือลบโดยคำนวณเริ่มจากทางซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนอ่าโอเคนะคะ พอจะจำได้หรือยังอ่าให้เราจำหลักการนี้ให้ดีนะคะ เวลาหาการบวกลบคูณหารระคนอ่าโอเคได้นะคะอ่าและสำหรับคาบนี้นะคะ เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะอ่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์